วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้มาวัดป่าภูก้อน ตำบลบ้านต้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี พอมาถึงก็เห็นนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศเลยค่ะ มาเยอะมาก เพราะว่าวันนี้เป็น เป็นวันหยุดค่ะ เป็นวันอาทิตย์ แต่ละท่านนี่ก็พาญาติพี่น้องพาลูกพาหลานพาเพื่อนฝูงมานะคะ มาร่วมกันทำบุญเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ ไฮไลท์สำคัญคือ มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ใน พระเกศพระรุ่งโรจน์ศรีบูรพา ซึ่งเป็น ประธานประดิษฐานหน้าองค์พระปฐมรัตน บูรพาจารย์มหาเจดีย์ค่ะ พาท่านผู้ชมเดินรอบๆนะคะ จะเห็นว่าพระอุโบสถหลังคาจะเป็นสีเขียว แล้วก็สลับกับสีขาวค่ะ มีฆ้องให้ตีด้วยนะคะ แต่ละท่านมาถึงก็ต้องตีฆ้องค่ะ ดังมอง มองมอง ตีสามครั้ง ตีให้ดังๆเลยนะคะ
น้อมใจขอถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จ สมบูรณ์ด้วยพระสุขพลานามัย และทรงมีสิริมายุยืนยาว เพียบพร้อมด้วยความเจริญ
คณะของเรามาถึงก็พากันเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ แต่ละคนดีอกดีใจมากที่ได้มาค่ะ ต้องขอบคุณ คุณปุ้ยนะคะ ที่พาพวกเรามาค่ะ ตอนนี้กำลังเดินรอบๆพระอุโบสถค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ภาพเขียน ก็สวย อาคารแต่ละแห่งก็สวย balance กันมากค่ะ ต้องขอ ชื่นชมผู้ที่ บริจาคเงินเพื่อก่อสร้างวัดแห่งนี้นะคะ มองเห็นท้องฟ้า สี ขาว สีคราม ตัดกับสีเขียวของ ต้นไม้ค่ะ อากาศเย็นมากค่ะ บรรยากาศดีเป็นที่สุดเลยค่ะ นี่ก็จะมีรายชื่อของ พุทธบริษัท ที่ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อก่อสร้างวัดแห่งนี้ค่ะ พาท่านผู้ชมเดินรอบๆอุโบสถก่อนนะคะ รอบๆอุโบสถนี่ก็จะมีอาคารเล็กๆไว้จำหน่ายรูปภาพและก็ ของที่ระลึกของทางวัดนะคะ เดินชมรอบๆก็จะเห็นแสงมาต้องอุโบสถสีสันสวยงามมากเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นเศียรพญานาคนะคะ ที่ทำจากทองแดงค่ะ พาชมวิวนะคะ ต้นไม้สีเขียวชอุ่ม ตัดกับท้องฟ้าสี สีครามค่ะ เหมือนสวรรค์เลยนะคะ สวยมากเป็นที่สุดเลยค่ะ ดีใจวันนี้ที่ได้มาวัดป่าภูก้อนค่ะ วัดแห่งนี้นี่เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ประยุกต์นะคะ หลังคาสีเขียวตัดกับสีขาว ก่อสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็สร้างเสร็จ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช้เวลาทั้งหมด หก ปีนะคะ งบประมาณก็ใช้เยอะมากค่ะ ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กว่าล้านค่ะ จะพาท่านผู้ชมเดินไปข้างในพระอุโบสถนะคะ ไปกราบพระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนีค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นปรางปรินิพพานฝ่าเท้าจะเสมอกันนะคะ เป็นพระนอนแกะสลักด้วยหินอ่อนสีขาว มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ แกะสลักด้วยหินอ่อนสีขาวเนื้อละเอียด ใช้หินอ่อนประมาณ สี่สิบสาม ก้อนนะคะ ความยาว ยี่สิบ เมตร นะคะ สวยมากค่ะ สีขาวโดดเด่นมากเลยนะคะ ทีมพวกเราได้มีโอกาสมากราบขอพรท่านแล้วค่ะ แต่ละคนนี่ก็ปิติยินดีนะคะ ดีอกดีใจค่ะ ใครที่ยังไม่ได้มาขอเชิญเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ พวกเรานี่ พูดเสียงเดียวกันเลยว่า โอ้ย ประทับใจมาก ประทับใจแล้วก็ดีอกดีใจกันทุกคนเลยค่ะ เป็นปิติค่ะ พระอุโบสถนี่จะมีทางเข้าสามด้านนะคะ ก็จะมีด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างสองด้าน ส่วนด้านหลังน่ะไม่มีทางเข้านะคะ พระอุโบสถสีเขียวหลังคาซ้อนๆกัน ตัวอาคารเป็นคอนกรีตสีขาว สวยงามมากค่ะ พาท่านผู้ชมเดินชมรอบๆนะคะ ตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบาย พุทธบริษัทจะมาวันหยุดเยอะนะคะ วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นี่จะมาเยอะ ส่วนวันราชการนี่จะมาน้อยค่ะ ขอเชิญชวนพุทธบริษัทมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุดรนะคะ วันนี้ดีใจมาก ที่ได้มาเยือนวัดป่าภูก้อน เป็นสถานที่สวยงามในด้านพระพุทธศาสนามาก ขอเชิญชวนท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมวัดป่าภูก้อน ท่านจะประทับใจเหมือนที่เราประทับใจนะคะ รับรองว่ามาแล้วไม่เสียเที่ยวค่ะ